พิษสุนัขบ้าไวรัสตัวร้ายทำลายอนาคตคนที่ถูกสุนัขบ้ากัด ได้อย่างไรวันนี้มาฟังคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะคะสำหรับเรื่องโรคพิษสุนัขบ้าใน EP ที่ 101 ในวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่เป็นภัยที่ ต้องเฝ้าระวังแล้วก็อาจจะทำให้ลูกหลานที่โดนหมากัดเนี่ยเสียอนาคตได้นะคะแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่ามีปฏิกิริยาอย่างไรแบบไหนนะคะแต่ที่สำคัญก็คือเราต้องเฝ้าสังเกตลูกหลานและเฝ้าระวังให้ดีค่ะเพราะว่า อาการสุนัขบ้าเนี่ยก็จะมักพบในหมาที่มีความเครียดนะคะหรือได้รับเชื้อโรคมานั่นเองนะคะแต่จริงๆเขาบอกว่าเจอมากในช่วงหน้าร้อนนะคะ ตอนนี้ก็คิดว่าเจอได้ประปรายอยู่นะคะสำหรับสุนัขบ้าเนี่ยดังนั้นเราต้องเฝ้าระวังดีๆค่ะโรคพิษสุนัขบ้าหรือเรบินะคะเป็นโรคติดเชื้อไวรัสจากสัตว์สู่คนนะคะไวรัสอีกแล้วนะคะจากสัตว์สู่คนโดยคนเนี่ยถูกกัดจากสุนัขที่ติดเชื้อไวรัสนี้โรคนี้จึงเรียกว่าโรคกลัวน้ำอีกชื่อหนึ่งนะคะเพราะผู้ป่วยจะมีอาการกลัวน้ำนะคะกลัวมากๆด้วยนะคะเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุของโรคนี้อยู่ที่น้ำลายของสัตว์ที่มีเชื้อนะคะเรียกว่าลิซ่าไวรัสนะคะหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าเรบิดนะคะ เรบิดไวรัส โดยเชื้อจะทำให้เกิดภาวะสมองอักเสบทั้งในคนและในสัตว์แต่ผู้ที่ติดเชื้อไวรัสแล้วทำให้ได้รับวัคซีนและถ้าได้รับวัคซีนพิษสุนัขบ้าหรือสารภูมิต้านทานนะคะสารคุ้มครอง คุ้มกันภูมิต้านทานได้อย่างรวดเร็วเหมาะสมก็จะไม่เป็นโรคแต่ถ้าไม่ได้รับการรักษาดังกล่าวก็จะป่วยเป็นโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งไม่มียารักษาได้เสียชีวิตในที่สุด อันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะคะหมายความว่าในกรณีที่เราเนี่ยถูกสุนัขบ้ากัดนะคะเราจะต้องได้รับวัคซีนสุนัขบ้านะคะแก้พิษสุนัขบ้าและสารภูมิคุ้มกันต้านทานนะคะอิมมูโนโกลบูลินนะคะอย่างรวดเร็วถึงจะป้องกันไม่ให้ติดพิษของสุนัขบ้าได้นะคะองค์การอนามัยโลกรายงานว่าทั่วโลกมีผู้เสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้าประมาณ 26,000 ถึง 60,000 รายต่อปีถือว่าเยอะนะคะส่วนใหญ่เกิดในประเทศที่ด้อยพัฒนาและกำลังพัฒนาในขณะที่ประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะเช่นสหรัฐอเมริกาพบแค่2รายต่อปีเองนะคะดังนั้นบ้านเราเนี่ยถือว่าเยอะอยู่นะคะจากอุบัติการณ์ที่สังเกตดูนะคะ โรคพิษสุนัขบ้าติดต่อคน นะคะติดต่อสู่คนได้อย่างไรโรคพิษสุนัขบ้าพบได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิดไม่ใช่เฉพาะแต่สุนัขนะคะแต่ถ้าในตระกูลสุนัขก็จะมีทั้งสุนัขบ้านสุนัขป่าหมาจิ้งจอกหมาป่าหมาในเนี่ยใช่หมดสัตว์ตระกูลแมวก็สามารถนำพิษสุนัขบ้ามาได้ทั้งแมวบ้านและแมวป่าสัตว์ในตระกูลหนูทั้งหนูบ้านหนูป่าหนูนาเนี่ยได้หมด นะคะค้างคาววัวควายแพะแกะม้าลิงกระรอกพังพรสกังนะคะก็เป็นโรคพิษสุนัขบ้าได้นะคะในประเทศที่พัฒนาแล้วแทบไม่พบสุนัขแล้วก็สัตว์เลี้ยงในบ้านชนิดอื่นๆนะคะ แต่ว่าก็เป็นสาเหตุของโรคนะคะ เนื่องจากว่ามีการควบคุมให้ มีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์เลี้ยงอย่างเข้มงวดนะคะ อันนี้ในประเทศที่พัฒนาแล้ว ก็จะไม่มีสัตว์จรจัดสัตว์ที่เป็นสาเหตุส่วนใหญ่นะคะ มากกว่า 90% เป็นสัตว์ป่า เช่นแรคคูนสกังค์สุนัขจิ้งจอก และที่สำคัญที่สุดคือค้างคาว ในประเทศที่กำลังพัฒนารวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ สุนัขยังคงเป็นสาเหตุสำคัญโดย 96% เนี่ย ของผู้ป่วยไทยเนี่ยติดเชื้อมาจากสุนัขอีก 3-4% เนี่ยติดมาจากแมวนะคะ ก็ให้เฝ้าระวังนะคะ บ้านเราเนี่ยเจอทั้งสุนัขและก็แมวนะคะ คนจะติดเชื้อจากสัตว์เหล่านี้ได้โดยจากการที่ถูกสัตว์กัดข่วนเลียผิวหนังที่มีบาดแผล มีปากเปิด มีแผลเปิดนะคะ โดยเชื้อไวรัสจากน้ำลายของสัตว์ที่มีเชื้อไวรัสพิษสุนัขบ้าเนี่ยจะเข้าสู่ผิวหนังที่มีบาดแผล นอกจากนี้เชื้อโรคอาจเข้าสู่ร่างกายผ่านเยื่อบุต่างๆ เช่นปากเยื่อบุตาได้เช่นกันนะคะ จากการหายใจเอาละอองไอน้ำที่มีเชื้อโรคเข้าไปปะปนถึงจะน้อยมากนะคะ แต่ถ้าเข้าไปอยู่ในที่ที่มีจำนวนปริมาณมากๆนะคะ เช่นเข้าไปในถ้ำที่มีค้างคาวอยู่ นับเป็นล้านๆตัวเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ห้องแลบที่ทำงานเกี่ยวกับเชื้อไวรัสชนิดนี้นะคะ ก็มีรายงานนะคะว่าติด นะคะ เพราะว่า ค้างคาวแต่ละตัวมีเชื้อพิษสุนัขบ้าอยู่แล้ว มีเป็นล้านๆตัวอยู่ในถ้ำเนี่ย โอกาสที่จะเจอเชื้อเข้าสู่ร่างกายเราปริมาณเยอะขึ้นแน่นอนนะคะ ก็มีรายงานว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อพิษสุนัขบ้าจากการเปลี่ยนถ่ายกระจกตาประมาณ 8 ล้านรายจากทั่วโลก แล้วก็จากการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะก็อีกประมาณ 3 ราย ก็เกิดจากโรคพิษสุนัขบ้า แต่ไม่ได้รับการวินิจฉัยในตอนแรกนะคะ ก็คือจะไม่แสดงอาการมากนัก ก็เลยหาสาเหตุไม่เจอ แล้วก็กว่าจะสอบประวัติซักถามตรวจสอบปัญหานะคะ แล้วก็ หา แนวทางเจอเนี่ยก็ใช้เวลานานเกินไป แก้ปัญหาไม่ทันก็คือตาบอดไปแล้วก็มีเยอะนะคะ โรคพิษสุนัขบ้าก่อโรคได้อย่างไร วิธีการก่อโรคของพิษสุนัขบ้าทั้งในคนและสัตว์จะคล้ายกัน คือเมื่อเชื้อจากน้ำลายสัตว์เข้าสู่ร่างกายทางบาดแผลแล้ว เชื้อไวรัสอยู่ ปริมาณมากเนี่ยก็จะอยู่บริเวณกล้ามเนื้อที่ใกล้บาดแผลนั้น แล้วก็แบ่งตัวเพิ่มปริมาณมากขึ้น แล้วจึงเดินทางเข้าสู่เส้นประสาท ซึ่งเป็นส่วนปลายนะคะ ที่เลี้ยงกล้ามเนื้อนั้นๆ จากนั้นเส้นประสาทส่วนปลายของเชื้อไวรัสที่มีอยู่เนี่ยก็จะเดินทางไปยังไขสันหลัง แล้วก็มีอัตราการแพร่นะคะ แล้วก็การแบ่งตัวเนี่ยค่อนข้างรวดเร็ว ก็คือ 12-24 มิลลิเมตรต่อวันนะคะ ในการเดินทางอัตราเร็วในการเดินทางของเชื้อโรคนะคะ เมื่อเข้าสู่ไขสันหลังแล้วผู้ป่วยก็จะเริ่มแสดงอาการในระยะก่อนเข้าสู่สมองเนี่ย ซึ่งระยะเวลาตั้งแต่รับเชื้อจนกระทั่งแสดงอาการระยะแรก หรือที่เรียกว่าระยะฟักตัวใช้เวลาประมาณ 20-90 วัน ก็จากไขสันหลังนะคะ เชื้อก็จะเดินทางเข้าสู่สมองอย่างรวดเร็วด้วยอัตราความเร็วนะคะ คราวนี้เร็วขึ้นนะคะ จากเท่าไหร่นะ 12 ถึง 24 เป็น 200 ถึง 400 มิลลิเมตรนะคะต่อวัน หมายความว่าเร็วมากขึ้นเป็นทวีคูณเป็นหลายหลายสิบเท่านะคะ ดังนั้นยิ่งแผลที่มีเชื้ออยู่ใกล้สมองเท่าไหร่ หมายความว่าถ้าเราโดนกัดบริเวณใกล้สมองเท่าไหร่ ระยะฟักตัวก็จะยิ่งสั้นลง เพราะว่ามันเดินทางเข้าสู่สมองเร็วมาก นะคะ ที่เรากลัวกันมากก็คือเชื้อเข้าสู่สมองนั่นเองนะคะ เชื้อไวรัสเมื่อเข้าสู่สมองแล้วจะทำให้เกิดอาการสมองอักเสบ ผู้ป่วยก็ จะพบว่าเชื้อนั้นนะคะ มีการเดินทางกลับเข้าสู่เส้นประสาทส่วนปลายอีกครั้ง แล้วก็เข้าสู่เนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อ ผิวหนังดวงตาตับต่อมหมวกไตหัวใจ และที่สำคัญก็เข้ามาที่ต่อมน้ำลาย นะคะ ที่ไวรัสสามารถแบ่งตัวเพิ่มจำนวนได้มากมายนะคะ ดังนั้นการถูกสัตว์กัดจึงติดเชื้อได้จากเชื้อที่มีอยู่ในน้ำลายของสัตว์นั่นเอง คราวนี้โรคพิษสุนัขบ้ามีอาการอย่างไรบ้าง อาการแบ่งออกเป็นโรคพิษสุนัขบ้าเป็น 3 ระยะนะคะ ก็คือระยะก่อนเข้าสู่สมองนะคะ ผู้ป่วยจะมีอาการปวดและชาและคันบริเวณที่ถูกกัดนะคะ โดยเฉพาะแผลถึงจะหายสนิทแล้วก็ตาม ซึ่งเป็นผลจากการที่เชื้อเข้าสู่เซลล์ประสาทไขสันหลัง อาการอื่นๆที่อาจพบก็จะมีไข้ปวดศีรษะอ่อนเพลียเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย อาการเหล่านี้ก็จะอยู่ประมาณ 1-7 วัน แล้วก็เข้าสู่ระยะต่อไป ซึ่งเป็นระยะที่2นะคะ พอเข้าสู่ระยะที่ 2 อาการทางสมองผู้ป่วยเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มสมองอักเสบนะคะ ก็จะเป็นกลุ่ม encephalitis นะคะ พบได้ประมาณ 80% ของผู้ป่วย จะมีอาการคล้ายๆกับโรคสมองอักเสบจากเชื้ออื่นๆ ได้แก่มีไข้สับสนเห็นภาพหลอนอยู่นิ่งไม่ได้ คลุ้มคลั่ง กล้ามเนื้อเกร็งแล้วก็ชัก มีอาการที่ค่อนข้างเฉพาะต่อเชื้อพิษสุนัขบ้าก็คือน้ำลายฟูมปาก ซึ่งเกิดจากการที่กล้ามเนื้อของคอหอยเนี่ยเกิดอาการแข็งเกร็งตัวผิดปกติ มีความเจ็บปวดเมื่อต้องกลืนอาหารหรือน้ำผู้ป่วยจึงกลัวและไม่อยากที่จะกลืนน้ำหรือกลืนอาหารรวมทั้งน้ำลายตัวเองด้วย จึงเป็นที่มาของโรคกลัวน้ำนะคะ อันนี้เป็นอาการแรกของระยะที่2นะคะ นอกจากนี้เมื่อผู้ป่วยหายใจเข้าหรือมีลมมากระทบหน้า กระทบกล้ามเนื้อกระบังลม กระทบกล้ามเนื้อของกล่องเสียง ก็จะเกิดการแข็งเกร็งหดตัวผิดปกติก่อความเจ็บปวดได้เช่นกันทำให้ไม่อยากหายใจเข้า ดูคล้ายคนกำลังสำลักอากาศ อาการอื่นๆที่อาจพบก็ได้แก่เหงื่อออกมากผิดปกติ ขนลุกตั้ง น้ำตาไหล ม่านตาขยาย หัวใจเต้นเร็ว หัวใจเต้นผิดจังหวะ ความดันโลหิตสูง อาการเหล่านี้เกิดจากเชื้อเนี่ยเข้าสู่เซลล์ประสาทของก้านสมอง จึงทำให้ระบบประสาทเนี่ยอัตโนมัติที่ควบคุมโดยก้านสมองทำงานผิดปกติ อาการทั้งหมดนี้เป็นอยู่แค่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วหยุดไปผู้ป่วยจะสงบและหมดแรงเพราะว่าเหนื่อยนะคะ ต่อมาอาการข้างต้นก็จะกลับมาอีกนะคะ ซึ่งอาจถูกกระตุ้นโดยการเห็นเสียง ได้ยินเสียงนะคะ เห็นแสงแล้วก็มีการสัมผัสนะคะ ถ้าอยู่ในห้องแคบๆหรือห้องเงียบๆก็จะไม่เป็นไรนะคะ ห้องมืดๆ แต่ถ้าได้ยินเสียง เห็นแสงสว่างเยอะนะคะแล้วก็มีการสัมผัสกระตุ้นเนี่ย ก็จะตื่นกลัวนะคะคราวนี้มาเป็นระยะต่อมานะคะในระยะที่2ก็คือกลุ่มอาการกล้ามเนื้อเป็นอัมพาตนะคะพาราไลติกก็พบได้ประมาณ 20% ผู้ป่วยในกลุ่มนี้จะไม่มีอาการแบบกลุ่มสมองอักเสบที่เห็นช่วงแรกแต่จะเป็นอาการกล้ามเนื้อทั้งตัวเลยอ่อนแรงแบบอัมพาตนะคะแทนแต่ว่าประสาทรับรู้ยังคงปกติหมายถึงว่าพอเราสัมผัสก็รู้สึกตื่นตระหนกตื่นกลัวมีขนลุกอะไรได้หมดนะคะเจ็บปวดได้หมดแต่ว่าไม่มีแรงนะคะพอมาสู่ระยะที่3ค่ะเคลื่อนจากระยะที่2ซึ่งเจออาการในสมองแล้วก็ในกล้ามเนื้อแล้วก็มาที่ระยะที่3ซึ่งเป็นระยะสุดท้ายเขาเรียกโคม่า ไม่ว่าผู้ป่วยจะอยู่ในอาการกลุ่มไหนผู้ป่วยจะซึมลงเรื่อยๆจนถึงขั้นโคม่าเกิดภาวะหายใจก็ล้มเหลวความดันโลหิตสูงมากหรือต่ำมากแล้วแต่นะคะ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะจนกระทั่งหัวใจหยุดเต้นแล้วก็เสียชีวิตเกือบ 100% โดยใช้เวลาประมาณ10วันตั้งแต่เกิดอาการแรกพบได้ตั้งแต่วันที่1ถึง14วันนะคะ แล้วก็ในสัตว์เนี่ยจะมีอาการคล้ายๆกับคนก็คือสัตว์ที่ติดเชื้อตัวนั้นนะคะเชื้อพิษสุนัขบ้าเนี่ยก็จะมีอาการคล้ายๆกับคนและอาจจะเสียชีวิตเร็วกว่าคนด้วยซ้ำดังนั้นการที่เราสงสัยว่าสัตว์ตัวไหนมีพิษสุนัขบ้าหรือเปล่า ให้เราขังสัตว์ไว้แล้วก็ดูอาการนะคะเราถ้าเสียชีวิตก็ตัดศีรษะเนี่ยส่งไปให้ปศุสัตว์ตรวจดูนะคะแล้วเราก็รีบรักษาด่วนนะคะเพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือถ้าแพทย์วินิจฉัยถูกแล้วก็เจออาการเร็วเนี่ยเราก็ช่วยคนได้นะคะเราต้องปกป้องคนค่ะ แพทย์วินิจฉัยโรคพิษสุนัขบ้าได้อย่างไรเนื่องจากอาการของโรคพิษสุนัขบ้าในช่วงระยะแรกก่อนเข้าสู่สมองเป็นอาการที่ไม่จำเพาะและอาการแสดงระยะที่เชื้อเข้าสู่สมองในช่วงแรกๆคล้ายกับโรคไข้สมองอักเสบหรือโรคสมองอักเสบจากเชื้ออื่นรวมทั้งประวัติการถูกสัตว์กัดก็อาจไม่ชัดเจนนะคะต้องอาศัยการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่เฉพาะที่จะยืนยันแล้วก็วินิจฉัยว่าการสมองอักเสบที่ปรากฏนั้นเป็นจากโรคพิษสุนัขบ้าไม่ใช่จากเชื้ออื่นถ้าเป็นเชื้ออื่นบางชนิดเช่นไวรัสเริมก็มีอาการได้เหมือนกันนะคะสมองอักเสบ ดังนั้นการรีบให้การรักษาโดยให้ยาจำเพาะต่อไวรัสเริมผู้ป่วยก็จะมีโอกาสรอดเป็นต้นนะคะก็นี่เป็นแนวทางนะคะว่าถ้าเป็นเชื้อเริมนะคะวิธีการตรวจทางห้องปฏิบัติการก็ได้แก่นะคะการ direct นะคะ direct fluorescence นะคะ antibody test ก็คือการตัดชิ้นเนื้อบริเวณคอนะคะตรวจหาเชื้อไวรัสด้วยการใช้สารเรืองแสงนะคะซึ่งจะพบเชื้ออยู่บริเวณเส้นประสาทใต้ต่อมขนเป็นวิธีการที่มีความแม่นยำสูงอันนี้ก็ทำให้วินิจฉัยว่ามีเชื้อพิษสุนัขบ้าอยู่นะคะแล้วก็ RT-PCR นะคะเป็นการตรวจหาเชื้อไวรัสจากน้ำลายน้ำไขสันหลังหรือเนื้อเยื่ออื่นของผู้ป่วยโดยหาสารพันธุกรรมที่จำเพาะต่อไวรัสอันนี้มีความแม่นยำก็สูงเช่นกันแต่ราคาค่อนข้างแพงนะคะ RT-PCR เราก็มาใช้กับตรวจโควิดในปัจจุบันเพื่อยืนยันผลในการเบิกประกันนะคะซึ่งราคาก็ค่อนข้างแพงตอนนี้ก็แต่ละโรงพยาบาลก็คิดประมาณ 1,500 นี่แหละนะคะ RT-PCR ต่อมานะคะก็ข้อ3นะคะการตรวจหาสารภูมิต้านทานโรคหรือแอนติบอดีที่จำเพาะต่อเชื้อไวรัสก็เป็นวิธีการที่มีความแม่นยำไม่ดีเท่าที่ควรนะคะไม่เหมือนวิธีแรกหรือวิธีที่2ต่อมาวิธีที่4นะคะก็คือในผู้ป่วยที่เสียชีวิตแล้วก็นำศพไปผ่าพิสูจน์อันนี้ก็คือเสียชีวิตไปแล้วถึงมาดูนะคะแล้วก็มาไล่ดูว่าหมาตัวนั้นได้ไปกัดใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทำให้คนเริ่มเสียชีวิตนะคะก็จะพบลักษณะของเซลล์ประสาทที่มีความจำเพาะกับโรคนี้มากๆที่เรียกว่านะคะ Negri นะคะ Negri body นะคะ อยู่ภายในเซลล์ส่วนการตรวจทางห้องปฏิบัติการอื่นๆไม่จำเป็นนะคะที่เฉพาะต่อโรคพิษสุนัขบ้าแต่อาจช่วยแยกโรคอื่นๆได้เบื้องต้นได้แก่การตรวจ BCG นะคะ BBC CBC นะคะตรวจส่วนใหญ่ก็จะพบว่า ปกติซึ่งแตกต่างจากเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคสมองอักเสบที่เป็นเม็ดเลือดขาวก็จะสูงขึ้นนะคะ การเจาะหลังเพื่อการตรวจน้ำไขสันหลังจะพบเม็ดเลือดขาวสูงซึ่งปกติในน้ำไขสันหลังจะไม่มีเซลล์เม็ดเลือดขาวการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ กลุ่มของ MRI นะคะสมองก็จะไม่พบความผิดปกติเหมือนกันนะคะก็คือตรวจที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะเจอความผิดปกติน้อยแต่ก็แยกโรคออกจากโรคอื่นได้นะคะว่ามีความผิดปกติด้วยโรคอื่นแอบแฝงหรือเปล่าการรักษาโรคพิษสุนัขบ้าเป็นอย่างไรหลักของการรักษาโรคพิษสุนัขบ้าคือการล้างแผลให้สารภูมิต้านทานเพื่อไปทำลายเชื้อโรคและการให้วัคซีนพิษสุนัขบ้านะคะการล้างแผลก็คือเมื่อถูกกัดปุ๊บต้องรีบล้างแผลโดยเร็วนะคะอย่าทิ้งน้ำลายไว้บริเวณแผลการล้างแผลด้วยน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียวก็สามารถลดเชื้อไวรัสที่บริเวณแผลได้แต่ถ้าใช้สบู่และยาฆ่าเชื้อด้วยเช่นกลุ่มน้ำยาเบตาดีนแอลกอฮอล์ 70% สามารถฆ่าเชื้อได้มากขึ้นนะคะการบีบเลือดไล่เลือดออกแล้วก็ล้างแผลนะคะให้ลึกถึงก้นแผลนะคะทั้งนี้เชื้อไวรัสพิษสุนัขบ้าเป็นเชื้อที่ไม่ทนนะคะถูกทำลายง่ายด้วยยาฆ่าเชื้อ รวมทั้งแสง UV นะคะอุลตราไวโอเลตหรือแสงแดดอากาศที่แห้งขนาดของบาดแผลก็เป็นส่วนสำคัญจำนวนของบาดแผลเราต้องเช็คให้หมดและตำแหน่งของบาดแผลสัมพันธ์กับการเกิดโรคนะคะถ้ายิ่งอยู่สูงอยู่ใกล้สมองโอกาสเกิดโรคทางสมองยิ่งอันตรายมากขึ้น ส่วนระยะฟักตัวก็จะยิ่งสั้นนะคะแผลจำนวนยิ่งมากหรือขนาดใหญ่ยิ่งแผลใหญ่ก็ยิ่งมีโอกาสรับเชื้อมากเท่านั้นเพราะน้ำลายจะยิ่งเยอะมากขึ้น นะคะ ต่อมาการให้สารภูมิคุ้มกันต้านทานเชื้อไวรัสเมื่อเข้าสู่บาดแผลจะเดินทางเข้าสู่กล้ามเนื้อแบ่งตัวเพิ่มจำนวนและพร้อมจะเข้าสู่เส้นประสาทในช่วงนี้เองที่การรักษาด้วยการให้สารภูมิคุ้มกันต้านทานจะไปทำลายเชื้อไม่ให้เข้าสู่เส้นประสาทได้นะคะผู้ป่วยจึงไม่เกิดเป็นโรคพิษสุนัขบ้าแต่ถ้าให้สารภูมิคุ้มกันต้านทานช้าเกินไปนะคะรวมทั้งไม่ได้รับวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าด้วยเชื้อก็จะเข้าสู่เส้นประสาทได้ในที่สุดซึ่งเมื่อเชื้อเข้าสู่เส้นประสาทไปแล้วนะคะจะไม่มียาตัวใดรักษาให้หายได้เลย ซึ่งการให้สารภูมิคุ้มกันต้านทานสามารถให้พร้อมกับวัคซีนได้เลยนะคะ โดยจะฉีดเข้าสู่รอบๆแผลที่ถูกกัด แต่ถ้าไม่มีบาดแผล เช่นโดนเลียปากมาก็ให้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อแทนนะคะ ก็คือคลุมไปทั้งตัว ส่วนในกรณีของการให้วัคซีนพิษสุนัขบ้านะคะ เพื่อให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต้านทาน แล้วก็สารภูมิต้านทานแอนติบอดีขึ้นมาให้ได้ทำลายเชื้อโรคเองนะคะ เนื่องจากสารภูมิคุ้มกันต้านทานที่ผู้ป่วยได้รับเนี่ยมีฤทธิ์อยู่เพียงชั่วคราว ซึ่งหลังจากฉีดไปร่างกายจะใช้เวลาประมาณ 10-14 วันนะคะ จึงจะสร้างภูมิคุ้มกันมากพอที่จะทำลายเชื้อโรคได้นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของการรับ วัคซีนนะคะ แล้วก็การดูแลตัวเองนะคะ ในการพิจารณาว่าผู้ป่วยรายใดที่ถูกสัตว์กัดข่วนนะคะ สัมผัสจำเป็นต้องให้สารภูมิคุ้มกันต้านทานและวัคซีน ป้องกันพิษสุนัขบ้าหรือไม่ในแต่ละประเทศมีแนวทางการรักษาที่ไม่เหมือนกันนะคะ ทั้งนี้การควบคุมการฉีดวัคซีนในสัตว์มีความเข้มงวดต่างกัน และมีความชุกชุมของสัตว์ที่เป็นโรคไม่เท่ากันสำหรับในประเทศไทยก็มีแนวทางดังนี้ อันนี้ก็เลยเอามาเล่าให้สู่กันฟังก่อนนะคะ จะได้รู้หลักการของประเทศไทย นะคะว่า 1 ถ้าสัมผัสกับสัตว์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดทั้งสัตว์บ้านสัตว์ป่าแล้วถูกเลียโดยตรงที่ผิวหนังไม่มีบาดแผลใดๆ ก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรนะคะ อันนี้เป็นแนวทางของประเทศไทย อันที่2ถ้าถูกงับเป็นรอยช้ำเล็กๆบนผิวหนังถูกข่วนเป็นรอยถลอกมีเลือดออกซึมๆหรือถูกเลียบนผิวหนังที่มีบาดแผลมีปากแผลเปิดอยู่ให้รับวัคซีนทันทีนะคะ ในกรณีที่3คือถ้าถูกกัดหรือข่วนมีเลือดออกชัดเจน ถูกเลียโดนเยื่อบุต่างๆ เช่นเลียปากเลียตาให้รีบไปรับสารภูมิคุ้มกันต้านทานและรับวัคซีนทันที นะคะ อันนี้ก็คือแนวทางของประเทศไทยนะคะ แต่ในกรณีที่สัตว์ถูกเลี้ยงอย่างดีในบ้านฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าอย่างน้อยนะคะ2ปี แล้วก็มีเหตุจูงใจให้สัตว์กัด เช่น ไปเหยียบสัตว์ ไปโดนเหยียบหางมันอย่างนี้นะคะ ไปแกล้งสัตว์ อาจจะไม่จำเป็นต้องรักษาแค่กักขังและดูแลสัตว์จนครบ10วัน ถ้าสัตว์ไม่ผิดปกติ นะคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าผิดปกตินะคะ มีเพียงอย่างเดียวก็ต้องทำการรักษาข้างต้น นะคะ ถ้าครบเงื่อนไขกักสัตว์แล้วครบ10วัน สัตว์ไม่มีอาการผิดปกติไม่มีตายไม่มีอาการอะไรเลย ก็ไม่ต้องให้การรักษา แต่บางทีถ้าสัตว์มีอาการผิดปกติหรือตายเนี่ยการต้องรีบฉีดสารภูมิคุ้มกันต้านทานพร้อมฉีดวัคซีนและนำซากสัตว์มาส่งตรวจเนี่ยอาจจะไม่ทันนะคะ เราต้องระวังให้ดีก็คือโดนกัดแล้วต้องเฝ้าระวังล้างแผลให้สะอาดนะคะ นี่คือข้อสำคัญที่เป็น หัวใจสำคัญจริงๆค่ะ องค์การอนามัยโลกแนะนำให้ใช้สูตรการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าในผู้ป่วยภายหลังสัมผัสสัตว์ที่เป็นโรคหรือสงสัยเป็นโรคนะคะเขาเรียก post exposure นะคะ prophylaxis นะคะ ซึ่งเป็น4สูตรนะคะ แต่ในประเทศไทยกลับใช้แค่2สูตรเท่านั้นนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือ 1 ก็คือสูตรที่ฉีดเข้ากล้ามเนื้อแบบวิธีมาตรฐานนะคะเขาเรียกว่าเอเซนต์นะคะคือให้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อต้นแขนในผู้ใหญ่หรือต้นขาในเด็กเล็กแล้วฉีดในแบบที่วันแรกก็คือวันที่1นะคะก็ฉีดเขาเรียกเลข0นะคะวันแรกที่มาฉีดเรียกเลข0แล้วก็ถัดไปอีก3วันนะคะ7วัน14วัน28วันและ30วันนะคะฉีดให้ครบส่วนการฉีดเข้าผิวหนังตามสภากาชาดไทยเขาเรียกว่า Thai Red Cross ID นะคะก็คือให้ฉีดเข้าผิวหนัง2จุดที่ต้นแขนทั้งสองข้างนะคะในวันแรกก็คือวันที่0แล้วก็วันที่3วันที่7แล้วฉีดอีก1จุดในวันที่28แล้วก็วันที่90นะคะแล้วก็ฉีด2จุดในวันที่28ซึ่งปริมาณวัคซีนที่ใช้ฉีดจะน้อยกว่าแบบที่ฉีดเข้ากล้ามจึงประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่านะคะ โหละเอียดหน่อยนะคะเรื่องพิษสุนัขบ้าเพราะมันน่ากลัวนะคะโรคพิษสุนัขบ้ารุนแรงไหมเมื่อเชื้อไวรัสพิษสุนัขบ้าเข้าสู่เส้นประสาทส่วนปลายไปแล้วไม่มียาตัวไหนหรือวิธีไหนที่จะฆ่าเชื้อไวรัสหรือรักษาให้หายได้เลยนะคะแม้ว่าผู้ป่วยจะได้รับการดูแลอย่างดีในห้อง ICU ก็ตามแต่นะคะแต่อัตราการเสียชีวิตคือ 100% ค่ะ จากทั่วโลกมีรายงานผู้ป่วยที่พิสูจน์จากห้องปฏิบัติการแล้วนะคะถ้าเป็นพิษสุนัขบ้าก็สามารถรอดชีวิตมีเพียงแค่6รายโดยใน5รายมีประวัติว่าได้รับวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้ามาก่อนส่วนอีก1รายไม่เคยได้รับวัคซีนแต่พิสูจน์แล้วว่าติดเชื้อมาจากค้างคาวจึงเป็นข้อสังเกตว่าพิษสุนัขบ้าสายพันธุ์ที่มีอยู่ในค้างคาวอาจก่อโรคไม่รุนแรงเท่าสายพันธุ์ที่อยู่ในสุนัข นะคะ จึงทำให้รอดชีวิตมาได้นะคะเป็น6รายการดูแลตนเองและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้อย่างไรอันดับแรกนะคะก็คือผู้ที่เลี้ยงสัตว์ด้วยนมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหมาแมวกระรอกกระต่ายที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะลิงควรพาไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าตามที่สัตวแพทย์กำหนดสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์เช่นหมูวัวควายแพะแกะม้านะคะ ก็จะพบโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์แต่ไม่พบการนำโรคมาสู่คนก็ไม่ต้องพาสัตว์ไปฉีดวัคซีนแต่ถ้าคนถูกสัตว์เหล่านี้กัดคนก็ต้องได้รับการฉีดวัคซีนค่ะ ต่อมาคนที่มีความเสี่ยงต่อการติดโรคสูงได้แก่สัตวแพทย์ผู้ช่วยสัตวแพทย์คนเพาะเลี้ยงสัตว์ขายร้านขายสัตว์เลี้ยงหรือเจ้าหน้าที่กำจัดสุนัขและหมาจรจัดแมวจรจัดนะคะเจ้าหน้าที่บ้านสงเคราะห์สัตว์พิการเร่ร่อนต่างๆบุรุษไปรษณีย์คนที่ทำงานในห้องแลบที่ต้องเกี่ยวข้องกับโรคพิษสุนัขบ้าควรได้รับวัคซีนป้องกันล่วงหน้าหรือให้ฉีดวัคซีนในวันแรกที่โดนกัดวันที่3ที่21วันที่28แล้วก็ฉีดกระตุ้นซ้ำ1เข็มทุกๆ5ปีก็ช่วยได้นะคะ อันนี้เป็นแนวทางป้องกันแล้วก็ดูแลตนเองนะคะ กรณีที่4ในกรณีที่ผู้ที่ในอดีตเคยรับวัคซีนพิษสุนัขบ้าครบ5เข็มและอย่างน้อยอีก3เข็มแรกที่ ตรงตามนัดเมื่อถูกกัดจึงไม่จำเป็นต้องได้รับสารภูมิคุ้มกันต้านทานแม้จะมีแผลหรือเลือดออกนะคะและให้ฉีดวัคซีนกระตุ้นเพียง2เข็มภายในวันแรกแล้วก็วันที่3โดยจะฉีดแบบเข้ากล้ามเนื้อหรือเข้าผิวหนังก็ได้นะคะแต่ถ้าฉีดเข็มสุดท้ายมายังไม่เกิน6เดือนอาจกระตุ้นแค่1เข็มนี่เป็นคำแนะนำบอกว่าถ้าเข็มสุดท้ายเลยมา5ปีให้เริ่มต้นใหม่เหมือนคนที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนอันนี้สวภาแนะนำนะคะว่าไม่ว่าจะเคยได้รับมากี่ปีแล้วก็ตามนะคะอาจจะไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นใหม่ให้ฉีดกระตุ้นก็เพียงพอนะคะแต่ในกรณีของหญิงตั้งครรภ์เนี่ยสามารถรับวัคซีนและสารภูมิคุ้มกันต้านทานได้เลยไม่มีผลข้างเคียงกับทารกในครรภ์นะคะถ้าถูกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยกัด นะคะ ดังนั้นนะคะเห็นไหมคะอันตรายจริงๆนะคะโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งเป็นเชื้อไวรัสอีกตัวหนึ่งนะคะก็คิดว่านำเสนอเกี่ยวกับเชื้อไวรัสที่ก่อโรคมาครบหมดนะคะ ถ้ามีตกหล่นเดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้ทีหลังนะคะก็ทั้งหมดตอนนี้เป็นเคสที่ เรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพที่อยากให้ติดตามนะคะต่อกันนะคะถ้าสนใจเรื่องไหนก็ดูย้อนหลังได้ที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะแล้วก็ สแกน QR Code ตัวนี้เพื่อสอบถามปัญหาด้านสุขภาพนะคะแล้วก็ติดตามหมอปอได้ที่ Facebook ดร.วริศราดาวันนะคะ ก็ข้อมูลที่หามาทั้งหมดถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้นะคะก็อยากให้กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นสะพานบุญส่งต่อความรู้ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ปกป้องลูกหลานและคนที่เรารักนะคะการรู้ทันโรคนะคะรู้ทันภัยก็จะปกป้องทุกคนได้ไม่ให้มีอันตรายถึงแก่ชีวิตแล้วก็ไม่ให้มีรอยโรคติดนะคะเพื่อทำให้ สูญเสียการทำงานสูญเสียการเรียนรู้หรือสูญเสียอนาคตไปนะคะโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคที่น่ากลัวค่ะหมอวินิจฉัยแล้วว่า มันน่ากลัวถ้าไม่ได้รับการดูแลหรือปกป้องตนเองอย่างถูกวิธีนะคะการได้ส่งเสริมองค์ความรู้ซึ่งกันและกันจะทำให้เราลดรอยโรคหรือความรุนแรงของโรคลงนะคะแล้วก็ปกป้องทุกคนที่เรารู้จักหรือคนที่รักได้นะคะก็ฝากเป็นอีกหนึ่งความรู้นะคะช่วยกันส่งเสริมสิ่งดีๆค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ